มาดูวิธีการเปลี่ยน ICON นะครับ ในบางครั้งเนี่ยนักศึกษาต้องการที่จะ เปลี่ยน ICON ตรงนี้ อันนี้คือ ICON มัน ICON นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นรูปที่เราต้องการก็ได้รูปการ์ตูนน่ารักน่ารักก็ได้นะครับ เราก็ไปโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ในอินเทอร์เน็ตนักศึกษาก็ นะครับ ถ้าอยากจะ search ICON นักศึกษาก็ไปที่ Google นะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ Google นักศึกษาก็พิมพ์คำว่า ICON เข้าไป I C O N เนี่ยนะครับ นักศึกษาก็ลองดูนะครับ มันมี ICON แบบ อาจจะเป็นฟรีก็ได้ พิมพ์คำว่าฟรีเข้าไปด้วย นะฟรี ICON นักศึกษาก็สามารถจะ ไปเอา ICON นะครับ ที่เขาแบบมี แบบให้โหลดฟรีนะครับ นักศึกษาก็นะพวกโหลดดาวน์โหลดฟรี ICON นะครับมาใช้ได้นะครับ ก็มีแบบรูปภาพ ICON ที่เป็นการ์ตูนเต็มไปหมดเลย หรือถ้านักศึกษา จะลองทดลองเอาไฟล์ ICON ที่อยู่บน Windows ก่อนก็ได้ เพราะนั้นนักศึกษาก็ต้อง นะครับคลิกขวาตรง Start นะครับ ตรง Windows Explorer แล้วก็ไปหา ICON มานะครับ ICON นั้นส่วนใหญ่ก็อยู่ใน Drive C นะครับ Drive C เราลองให้มันหาดูก็ได้นะครับ นักศึกษาก็ลองไปที่นะครับ กดไปที่ Drive C แล้วนะครับ นักศึกษาก็กดไปตรงช่องเอ่อช่อง Search นะครับ ก็ไปที่ Search ครับแล้วก็พิมพ์ดาวจุด ico นะครับ นักศึกษาจะต้องหาไฟล์ ICON เตรียมไว้ก่อนนะครับ ico นักศึกษาก็กดแล้วก็ enter ไปแล้วตอนนี้มันก็จะ search สักแป๊บหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ มันก็ขึ้นมาแล้วเจอ ICON รูปนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น dimension มัน สามสิบสองคูณสามสิบสอง นะครับ แต่มันยังหาไม่หมดนะ เพราะว่าใน Windows นี่มี ICON เยอะมากนะครับ ในโปรแกรมในเครื่องเราเนี่ยนะครับ เราก็ลองให้มันหาสักพักหนึ่งก่อน นะมันก็เจอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บครับ ทีนี้เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ผมก็จะลองเลือก ICON สักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ICON นะครับปึ๊บปึ๊บ อย่างเช่นผมจะเอา ICON รูปนี้ รูปเอ่อ ครับมี ICON เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าสมมุติเราทำโปรแกรมเพลง ผมก็จะใช้ ICON เป็นรูปเพลงนะครับ ICON รูปเพลง ผมก็ คลิกขวา Copy ไว้ก่อน Copy ไว้นะครับ โอเคนะครับ สังเกตว่านามสกุลมันจะเป็น ico นะครับ Copy ไว้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ คลิกขวาแล้วก็เพจไว้ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ไว้ด้านหน้าเลยนะครับนี่ด้านหน้า ICON อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ เพราะนั้นเวลาจะได้หาหาจะได้หาง่ายๆ ผมเอาไว้ที่เดสก์ท็อปเลยนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเปลี่ยน ICON ด้วยการผมอยากจะให้ ICON ตรงนี้มันเปลี่ยน เพราะนั้นเราก็มาดู property ของหน้าของฟอร์มนี้ ก็คือเราต้องการจะเอา ICON ไปใส่ไว้ที่ฟอร์มของเรา <coughs> เพราะนั้นเราก็คลิกขวาแล้วก็ property ที่ฟอร์มนะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปดู property ที่ชื่อว่า ICON <coughs> เพราะนั้นนะครับ เราก็ เลือกไปนะครับ ตรงนี้กดด้านหลังนะครับ โดยที่ icon size ก็คือจะต้อง สามสิบสองคูณสามสิบสอง พิกเซล แล้วเราก็กดเข้าไปปุ๊บ เพราะนั้นเราเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปอยู่แล้วหาง่าย เพราะนั้นเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็อยู่เดสก์ท็อปเลยใช่ไหมครับแล้วเราก็หา ICON นี่เจอแล้วนะครับ ปุ๊บเจอไฟล์ ICON แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ Open ขึ้นมา เรียบร้อยแล้ว เพราะนั้น ICON ก็อยู่ตรงนี้ มันก็เปลี่ยนเข้าไป แล้วเราลอง run ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าโปรแกรมของเราก็จะมี ICON เก๋ๆไว้เราใช้งานแล้วนะครับ จะเป็นแบบสไตล์เราเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยน ICON นะครับบนฟอร์มนั่นเองนะครับ